สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบเจอกับเขยร้อยเอ็ดเฮ็ดเกษตรเหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาชมแปลงผักผสมผสาน ซึ่งก็มีทั้ง กะหล่ำปี กะหล่ำดอก ผักชีต้นหอม ผักสลัด โอ้มากมายครับ ผมเป็นคนชอบปลูกครับ ปลูกผัก ปลูกผลไม้ ปลูกต้นไม้ ปลูกทุกอย่างครับ เป็นคนชอบปลูก ก็อยู่กับ สิ่งเหล่านี้แล้วมันทำให้เรามีความสุข มันบอกไม่ถูกครับ มันประเมินค่าไม่ได้ นี่ก็กะหล่ำกำลังสวยเลย สลัด เก็บไปทานแล้วก็มี ปลูกไปเรื่อยครับ ปลูก ผสมผสานไป กะว่า ไม่ต้องไปตลาดเลย ครับ สวยไหมครับ กะหล่ำโดนแดดตอนเช้าๆ อีกแปลงหนึ่งที่ผมได้ลงคลิปไว้ คลิปที่แล้วนี้มีแต่กะหล่ำปีล้วนๆครับ ประมาณ100ต้น200ต้น โทษทีครับ ประมาณ200ต้น นี่มันคนละแปลงครับ นี่เป็นแปลงที่อยู่ในบ้าน นี่แปลงสวนหลังบ้านครับ ชีต้นหอม เห็นแล้วก็ มีความสุขครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ